สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าว ฮือฮาเครื่องรางไอ้มดแดงรุ่นแรกปลุกเสกแล้วมีคาถาให้พร้อมสวดเช้าเย็น จากโลกออนไลน์แห่แชร์เครื่องรางไอ้มดแดงรุ่นแรกจัดสร้างปี 2564 ปลุกเสกแล้วมีคาถาให้พร้อมสวดเช้าเย็นด้านสุเมธชี้ไม่ใช่พุทธอาจมีส่วนด้อยค่าพุทธศาสนาแต่ยังเฮฮาได้ตราบใดที่ยังมีสติรู้อะไรเล่นอะไรจริง กลายเป็นกระแสฮือฮาและกำลังเป็นที่พูดถึงสำหรับเครื่องรางเรื่องราวสุดพีคเมื่อเพจ Facebook ได้โพสต์ขายเครื่องรางไอ้มดแดงลักษณะคล้ายกับจำลองมาจากการ์ตูนที่หลายๆคนน่าจะรู้จักดีตลับบรรจุในตลับพระเป็นที่เรียบร้อย สำหรับเครื่องรางดังกล่าวทางเพจได้เขียนรายละเอียดบรรยายว่าเครื่องรางไอ้มดแดงมะอะอุรุ่นแรกจัดสร้างปี 2564 มีให้เลือกบูชาทั้งแบบเนื้อทองแดงเนื้อทองฝาบาทเป็นเครื่องรางด้านคุ้มครองเมตตามหานิยมมีใบคู่มือการใช้งานและมีสินค้าพร้อมส่ง ในขณะที่หน้ากล่องบรรจุเครื่องรางได้ระบุกำกับหน้ากล่องว่าเสกแล้วไอ้มดแดงมะอะอุรุ่นแรกมีคาถาให้ท่องสวดเช้า ออกบ้านเย็นกลับบ้านซึ่งใต้โพสต์บูชาเครื่องรางดังกล่าวได้มีผู้เข้าไป คนคอมเมนต์ขอรับบูชาด้วย ด้านคุณสุเมธองค์อาจศิลปินและนักแสดงชื่อดังก็ได้แชร์เรื่องราวดังกล่าวผ่าน Facebook ของตัวเองพร้อมระบุว่า ไม่ใช่พุทธแต่อาจมีส่วนด้อยค่าพุทธศาสนาแต่ก็ยังเฮฮากับมันได้ตราบใดที่ยังมีสติรู้ว่าอะไรเล่นอะไรจริงนะครับ หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ